สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกับสาวศรีสะเกษไอกินมั่วพาทัวร์อีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า มาเอาอันวิถีชีวิต วิถีบ้านๆเนาะมาให้เบิ่งนะจ๊ะ เวลาเพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นก็สิเอาฟางไปเฮ็ดหยังนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็พากันไปเอาอันฟางหรือว่าบ้านนอกเฮาเอิ้นเฟียงนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็สิไปขนมาเก็บไว้แล้วก็มากองไว้แล้วก็มาเก็บไว้ให้งัวให้ควายเนาะจ๊ะเนาะ ให้วัวให้ควายเพิ่นว่าเนาะจ้ะ นี่จ้ะ วิถีบ้านๆเนาะจ้ะ มาเอาบรรยากาศวิถีบ้านๆมาให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ้านแถวบ้านนอกเฮาเพิ่นจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิเอาฟางมาเก็บไว้เพื่อที่จะให้วัวให้ควายกินปีตลอดปีเนาะจ้ะเนาะ เก็บไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า แถวบ้านพวกไอมันจะเป็นจังซี่เนาะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะกันดารเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ค่อนข้างสิออกไปทางบ้านนอกบ้านนอกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็เป็นวิถีบ้านๆที่แบบว่า เพิ่นก็เฮ็ดมาแต่ใดแต่ไรเนาะจ้ะเนาะ แบบว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิพากันเอาฟางหรือว่าเฟียงนี่แหละจ้ะ มาตุนไว้ มาตุนไว้ถ้าให้วัว ไว้ถ้าเลี้ยงวัวเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งอะจ้ะพี่น้องจ๋า หญ้าสิหายากเนาะจ้ะเนาะ หญ้าสิหายากช่วงหน้าแล้งเนาะ หญ้าสิบ่ค่อยมี เพิ่นก็สิมาเก็บฟางไว้ถ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะจ้ะเนาะ นี่วิถีบ้านๆจ้ะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเอาไปกองอีกเทื่อนึง นี่เพิ่นขนมาแต่นาเนาะจ้ะเนาะ ขนมาจากทุ่งนา เพิ่นก็สิเอามากองอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ แบบว่าบ่ให้มันเป็นที่เป็นทางอะจ้ะ เก็บเป็นที่เป็นทางเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ถ้าให้วัว ไว้ถ้าให้วัวให้ควายอันกินเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ แถวบ้านไอเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจะวิถีบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ เอามาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าฟางมีประโยชน์เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า มีประโยชน์เนาะจ้ะเนาะ บางครอบครัวเพิ่นบ่ได้อันเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิบ่ค่อยใส่ใจกับฟางปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่บางครอบครัวน่ะ เพิ่นเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างนี้สิเนาะ ฟางสำคัญมากนะคะ สำคัญค่ะ มีประโยชน์ต่อวัวควายมากนะคะ สำคัญมากค่ะ ถ้าขาดสิ่งนี้ไปแล้วก็คือมันก็ว่าหน้าแล้งนี่มันก็สิหาหญ้ายากเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้ละจ้ะ นี่ละจ้ะ วิถีบ้านๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็สิมาเก็บมาตุนของเพิ่นไว้เนาะจ้ะเนาะ ไว้ถ้าให้งัว ไว้ให้วัวให้ควายแบบว่าช่วงหน้าแล้งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ช่วงหน้าแล้งหยังสิแหม นี่จ้ะ เพิ่นก็สิพากันไปขนมาเก็บไว้นะจ๊ะเนาะ แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า เอาคลิปสั้นๆ เอาคลิปสั้นๆ วิถีบ้านๆ มาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า ช่วงนี้มีแต่อันคลิปวิถีบ้านๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้กลับมาบ้านเนาะจ้ะเนาะ มาเกี่ยวข้าว มาเกี่ยวข้าว มาเกี่ยวน้ำ แล้วก็มาเอาข้าวขึ้นเล้าอิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปวิถีบ้านๆ อิหยังมาแชร์ มาให้ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า นี่แหละบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อันบรรยากาศบ้านๆ บ้านๆ เฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เอาคลิปนี้สั้นๆ จ้ะพี่น้องจ้า ลาไปแล้วเด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์น้องไอซ์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อสำหรับคนที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ฝากไว้คือเก่าล่ะจ้ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันต่อๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ ลาไปแล้วจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ